จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเราจุติ CHANNEL คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอาถรรพ์ของป่า เป็นประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนี้ ต้องขออนุญาตคุณแจ็คในสวนถั่วด้วย ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ ผมเป็นคนจังหวัดพะเยา บ้านเกิดที่ตั้งอยู่รอยต่อของอำเภอจุนกับอำเภอปง พื้นราบถัดไปเข้าเข้าเขตภูเขาที่เป็นที่ตั้งหมู่บ้านของพวกชาวเขาเผ่าเย้า สมัยยังเป็นวัยรุ่น ผมเป็นพรานหาของป่า ชื่อว่าพราน ไม่ดุร้ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะผมคือพรานเห็ด เห็นราคาเห็ดดี ช่วงหลังฝนตกอากาศชุ่มชื้นพอเหมาะ ชาวบ้านจะนิยมไปหาของป่ามาขาย ผมคนหนึ่งในนั้น ถ้าใครสามารถเก็บเห็ดป่าช่วงที่มันเพิ่งออกกลางคืน ดอกจะตูม เอามาทำกินไม่ว่า ต้ม ผัด แกง นึ่ง จะกรอบดี หมายถึงเคี้ยวกรุบ เคี้ยวแล้วรู้สึกว่ามันเฟะ ทั้งเหนียว เหมือนดอกเห็ดที่บาน เห็ดที่ราคาดีก็มีเห็ดโคน เห็ดละโงก เห็ดล่ม ส่วนเห็ดแดง เห็ดขมิ้น เห็ดถ่านใหญ่ จำพวกนี้ราคาจะลดหลั่นลงไป ส่วนใหญ่จะหากันในป่าชุมชน แต่กับผมมันต้องไกลหน่อย เพราะคนหาเยอะ ต้องเดินข้ามเขากันไปเลย การเตรียมตัวเดินทาง สะพายย่าม มีดเหน็บ ตะกร้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ แบตเตอรี่ ไฟฉายคาดศีรษะ ขึ้นควบรถมอเตอร์ไซค์โนวาคันเก่าได้ ก็แอ่นขึ้นถนนหลวง ก่อนเลี้ยวสู่ถนนลูกรัง มุ่งหน้าเข้าป่า ไปตั้งแต่ห้าโมงเย็น ถึงชายเขาหกโมง และจอดรถทิ้งไว้ ในป่ามันจะมืดค่ำเร็วมาก ผ่านไร่ร้างที่ชาวเขาทำไร่ข้าวโพด ดินมันจืดหมดแล้ว เลยทิ้งร้างให้วัชพืชขึ้นเต็ม โดยเฉพาะต้นหญ้าสาบเสือสูงท่วมหัว ลุงลังไปด้วยหญ้าไก่ให้ เป้าหมายของผมต้องเดินข้ามเขาไปไกลเลย ถ้าเร่งเดินหน่อยจะถึงก่อนเที่ยงคืน เขาลูกนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าจำผีหลอก จำเป็นภาษาถิ่นแปลว่าป่าที่อุดมด้วยไม้มีค่า ประเภท ตะเคียน มะค่า พยุง ส่วนคำว่าผีหลอกมาจากปาก พวกที่ลักลอบตัดไม้ ข่าวลือมาว่าพวกนี้โดนดีจากผีนางไม้เล่นงานเข้า เอาถึงตายมาแล้วก็มี ผม ยังจำตอนที่ไปร่วมงานศพได้ดี ก็คนในหมู่บ้านนั่นแหละที่ตายจากไม้ที่โค่นล้มมาทับ ก่อนถึงตัวบ้าน เสียงร้องไห้โหยหวนดังมาจากลูกเมียที่ต้องทนมองสภาพศพ ผมเองไม่ได้ขึ้นไปดูด้วย ยอมรับว่ากลัว กลัวภาพมันจะติดตา แต่ที่ได้ยินคือสภาพศพกระดูกถูกทับเละ ลำไส้ทะลักออกมา ก็ลองนึกภาพซุงหนักหลายตันทับร่างคนสิครับ เหมือนเอาค้อนทุบเนื้อที่ติดกระดูก แค่นึกก็สยองแล้ว เพื่อนที่ไปทำไม้ด้วย ยืนยันมาจากอาถรรพ์นางไม้ทำให้ถึงตาย ทำไม้มาหลายปีไม่เคยต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ จะหลบไปทางไหน ต้นไม้ก็เอ็นไปทางนั้น ผมฟังฟังดู คิดไปอีกอย่างว่าดวงคนมันจะถึงฆาตมากกว่า ภายหลังยังไม่มีคนเข็ดหลาบ ยังเข้าไปทำกันอีก ราคาไม้มันดี แม้จะตายด้วยหลายสาเหตุ เช่น จากไข้ป่า ที่ตายทันด่วนก็มียิงกันตาย เลยเป็นที่มาของคำว่า จำผีหลอก มาตอนหลัง พวกทำไม้ก็เพลาๆลง ผมไม่รู้ว่า พ่อไม้ถูกตัดไปเยอะ หรือทนกับความน่ากลัวไม่ได้ คนหาของป่าเล็กๆน้อยๆอย่างผมไม่ใคร่ที่จะสนใจ เดิมทีผมจะชวนน้องชายไปด้วย ซึ่งมันจะชวนเพื่อนไปด้วยอีกคน ส่วนใหญ่ไม่มีใครออกป่ากลางคืนเดี่ยวๆกันหรอกครับ ที่ออกเดี่ยวได้ ต้องมีของดีคุ้มครอง เพราะคนที่ตายในป่า หรือคนที่หลงป่า ญาติต้องออกมาตามหาทุกปี ส่วนตัวผมไม่สนใจ เพราะถือว่าเดินป่าละแวกนี้จนชำนาญ